สวัสดีครับพี่ภัทรนะครับจากเพจ ขายที่ดินแนวบ้านสวนเกษตรนะครับแล้วก็ช่อง YouTube My Family Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่คลอง 30 นะครับตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ มาลองมาดูพื้นที่ ที่แบ่งขายเป็นที่ดินริมน้ำนะครับริมน้ำติดคลองเลยด้านหลังทุกแปลงเราติดคลองนะฮะขณะนี้เรามีพื้นที่ ที่ดินเหลืออยู่เพียง 4 แปลงเท่านั้นนะครับขนาดพื้นที่ 200 ตารางวา หน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตร แล้วก็ความลึกอยู่ที่ 40 เมตรนะครับ ถนนที่อยู่หน้าแปลงเป็นแบบนี้เลยครับคือเป็นถนนหินคลุกบดอัดเรียบร้อยแล้วนะครับห่างจากถนนนย 2024 เนี่ย ซึ่งเป็นถนนที่กำลังขยายถนนเป็นถนน 4 เลนนะครับตอนนี้ ซึ่งที่นี่เนี่ยห่างจากถนนรังสิตนครนายกอยู่ประมาณ 3 กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากองครักษ์ประมาณสัก 4 กิโลครึ่งนะครับ ผมอยากให้ดูตัวอย่างของพื้นที่ที่ ลูกค้าได้จองไปแล้วนะครับคือเราจะถมให้แบบนี้นะครับเป็นการถมประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เราจะถมเต็มพื้นที่ถ้าลูกค้าสนใจที่จะถม เพิ่มขึ้นกว่านั้นก็คุยกันนะครับแต่เราจะฟรีให้ ถมที่ 70 เซนติเมตรแบบนี้มีรั้วคาร์บอยนะครับ มีรั้วคาร์บอยเรียบร้อยนะครับนี่คืออยากให้เห็นบรรยากาศสดๆจริงๆนะครับติดต่อผมได้นะครับ 0898131049 พี่ภัทรนะครับ ถ้าสนใจเข้ามา ชมพื้นที่ก่อนนะครับก่อนตัดสินใจแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเราคุยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ